คนเราที่ทุกวันเนี่ยมันต้องขึ้นพึ่งพาใจตัวเองนะพึ่งพาความดีตัวเองพึ่งพาบุญกุศลในใจเรา อันนี้ถือว่าเป็นวาสนาที่สร้างไว้ ยังเหมือนอย่างที่ว่าพระองค์หนึ่งเนี่ย พระองค์หนึ่ง ทำสารานิยธรรม บิณฑบาตบวชและบิณฑบาตสมัยพุทธเจ้า บวชและบิณฑบาตเลี้ยงพระสี่องค์ทุกวัน สิบสองปี เลี้ยงพระบิณฑบาตเลี้ยงพระสี่องค์ทุกวันยันตลอดชีวิตองค์หนึ่งบอกบิณฑบาตแล้วกินเองภาวนาเอาบุญอยู่ที่เรา ไอ้องค์บิณฑบาตกินเองไม่ให้ใครนั้นก็เป็นพระที่ดีแต่พอที่สุดแล้วเนี่ยพอตายไปจากชาตินั้น พระที่บิณฑบาต เลี้ยงเขานั้นไปเกิดเป็นเทวดา องค์ที่ตายจากพระที่บิณฑบาตกินเองแล้วก็ปฏิบัติกรรมฐาน ก็ตายไปเป็นเทวดาไปอยู่ด้วยกันเพื่อนกัน แต่องค์ที่เป็นเทวดาที่บิณฑบาตนั่นนะวิมานมากบริวารมากยิ่งใหญ่ไพศาล ใครๆก็ยกย่องเทวดาตนนี้ว่ามีบุญ รัศมีร่างกายไปที่ไหนก็รุ่งเรืองแต่องค์ที่บิณฑบาตกินเองนั่นอยู่คนเดียว ไม่มีใครไม่มีใครรักไม่มีใครยกย่องไม่มีใครนับถือแต่ก็มีความสุขแต่ว่าไม่รุ่งเรือง มาเปลี่ยนกันชาติเดียวเท่านั้นเองเปลี่ยนตอนเป็นพระ แต่องค์หนึ่งคิดว่าให้ทานดีกว่าเขากินเอามากินก็ ก็พอก็สามารถจะให้คนอื่นได้บิณฑบาตเลี้ยงคนอื่นวันละสี่องค์สี่องค์เรียกวันละสี่ก็ปีทีนี้พอตายจากเทวดาลงมาเกิดในศาสนาพุทธเจ้า เทวดาตนที่ ที่เป็นพระตักบาตรทำบุญเก่งนั้นมาเกิดเป็นลูกเจ้าแผ่นดิน ไอ้เทวดาที่มาเกิด เทวดาที่บิณฑบาตกินเองเนี่ยเป็นพระบาตรเองก็มาเกิดเป็นลูกนางสนม นะเขาทำบุญด้วยกันเป็นเพื่อนกัน ไปเป็นลูกนางสนมพอ วันดีคืนดีพอเผลอคนก็จะคุยกันเองเพราะเด็กเขามีบุญมาเกิดเขาระลึกชาติได้เขาไม่ลืมชาติไอ้เทวดาตนที่ มาเกิดเป็นลูกเจ้าแผ่นดินนั่นก็บอกว่า ท่านน่ะ ตอนเป็นพระอดีตชาติก่อนเป็นพระไม่ชอบทำบุญน่ะชอบบิณฑบาตกินเองไม่ให้ใครอ่ะ ชาตินี้จึงลำบากจึงได้มาเกิดเป็นลูกนางสนมอยู่เปลหวายธรรมดา ก็ท่านโชคหรือบุญดีนี่ให้ทานมาเยอะนะจึงได้มาเกิดเป็นลูกเจ้ามานอนอู่เปลทองคุยกันคุยกันอดีตว่าเคยเป็นเทวดาเคยเป็นอะไรไอ้พี่เลี้ยงก็แอบมาฟังเอ๊ะนี่ผีเข้าเด็กสองคนนี่ก็ได้วิญญาณเข้า เด็กอะไรเด็กๆแค่ไม่กี่ กี่วันนี่คุยกันได้ก็ไปบอกเจ้าแผ่นดินว่าเด็กไม่ปกติ เวลาเงียบๆคนแล้วจะคุยกัน เหมือนคนเหมือนผี เจ้าแผ่นดินก็ไปแอบฟังว่าเด็กคุยกันจริงไหมให้คนเงียบเลยจะคุย แต่ถ้ามีคนก็ทำเป็นเด็ก แต่เจ้าแผ่นดินก็นำเรื่องไปบอกพุทธเจ้า พระเจ้าบอกนั่นแหละเขามีบุญมาเกิดเขาคุยแล้วไม่ใช่ผีหรอกเรื่องจริงอย่าไปทรมานอะไรเขา ไม่ต้องไปขับไล่หรอกเขาไม่มีผีเพราะเขาวิญเขาวิญญาณที่เขาสะอาดบริสุทธิ์เขาสร้างบุญกันมา แต่บุญเขาไม่พอกัน คนที่มาเกิดเป็นลูกเจ้าหนึ่งเมื่อชาติก่อนก็เป็นพระชอบสับบิณฑบาตถวายชอบทำทาน องค์ที่มาลูกเป็นนางสนมนั่นเพราะเขาขี้เกียจทำทานเขาก็เริ่มมาเป็นลูกนางสนมพออายุได้เจ็ดขวบขอบวชเณรเลยทั้งคู่เลย รู้ว่าพอแล้วบุญสร้างไม่พอแล้วไม่อยากเป็นเจ้าแล้วเป็นเทวดามาแล้วพออายุได้ยี่สิบก็บวชเป็นพระเลย พอเป็นสามเณรเป็นพระก็องค์ องค์ลูกเจ้าแผ่นดินนั่นก็ไปไหนคนถวายห้าร้อยสำรับ ก็ไม่ให้ไม่เอาก็จะต้องให้ องค์ที่พระกรรมองค์ที่บิณฑบาตกินเองนั่น ก็ ก็ได้แค่บาทเดียวแบ่งใครไม่ได้ เขาเอาเท่านั้นนี่ ไอ้องค์องค์ที่เป็นพระ เชี่ยวบิณฑบาตใส่บาตรองค์อื่น แบ่งให้องค์อื่นถึงห้าร้อยสำรับ ใครโอ้พระคุณเจ้ามาตอนนี้ใครโอ้พระคุณเจ้าไม่ไม่ให้ก็ไม่เอาเพราะคนรักใครอยากจะให้ ลาภมันเกิดแต่อดีตชาตินี่แล้วกำลังสองโยมทำความดีในชาตินี้กำลังหนึ่ง ทำบุญในชาติก่อนกำลังหนึ่งก็เป็นกำลังสอง ต้องต้องมันต้องร้องเพลงนี้จึงเป็นกำลังสองโยม นะไอ้กี่กำลังสองของโยมมันกำลังสองไงโยมกำลังสองก็คือทำบุญในชาติก่อนทำมาดีแล้วชาตินี้ก็ทำดีอีกนี่กำลังกำลังสอง จะทำให้พระองค์นี้สำเร็จได้ทั้งคู่ เหมือนกันนะโยมเหมือนกันนะโยมเข้าวัดก็เหมือนกันโยมก็มีกำลังสอง ชาติก่อนโยมก็ทำมาดี ชาตินี้โยมก็ทำต่อถ้าโยมใจคอกว้างโยมก็จะมีบริวารเยอะ นะ โยมใจคอแคบเกินไปแคบๆที่อยู่ก็แคบๆนะ อะไรก็แคบๆหมดเนี่ยมันก็จะแคบไม่ไม่กว้างขวางก็จะมีญาติน้อยบางคนนี่จน ปัจจัยแคบต้องนอนตายคนเดียวนะโยมนะ เวลาตายไม่มีใครรู้อะโยม ร่ำรวยจริงมีเงินมีทองจริง เวลาตายไปตายบนภูเขาอะ ใส่สร้อยใส่ทองไปตายบนภูเขานะ เคยอ่านเราเคยรู้ประวัติไหมโยมเศรษฐีไปตายในป่านะโยม เขาทำบุญไม่ได้โยมเขาเขาหลงสมบัติเขา เวลาจะตายเขาต้องไปหลงป่าตายเนี่ย โอ้ยคดีนี้เป็นคึกโครมมากมายไอ้ตายอย่างไง นี่คือบุญเราเราต้องทำแล้วมันจะมีคนมาห้อมล้อมเหมือนหลวงปู่หลวงอะไรฮะหลวงปู่หลวงอะไรตายนะโอ้โห คนมาเผาเป็นแสนนะทำบุญไปมากอ่ะ พระใส่บาตรโยม ยังเหมือนสมเด็จย่าเงี้ยอย่างสมเด็จย่าเนี่ย คนเป็นล้านอย่างเงี้ยเงี้ยทำบุญไปเยอะโยม เขาไม่ทำคนเดียวนะอย่างสมเด็จย่าเนี่ย ทำเท่าไรก็ไม่พอทำอะไรไม่จะทำ จะให้คนทั้งโลกเป็นความสุข ฉะนั้นเราจึงว่าคนเราเนี่ยวัดกันตรงนี้เองบุญวาสนาวัดกันตรงว่าใครมีอะไรที่อยู่ในตัวเองดีไม่ดี ถ้าใจของเราเหมือนแม่น้ำใจของเราเย็นใจของเรากว้างใจของเรารักสงบใจของเราที่จะรักจะให้ทานรักษาศีลเจริญมันยังมีอยู่ในพลังใจของเรามากนะโยมรับรองนั่นน่ะโยมมีพลัง โยมจะได้สมบัติมากมาย ไม่จนเราโยม ไม่จนหรอกเพราะพลังในใจโยมมันยังอยู่เยอะ โยมจะไม่ลำบาก แต่ถ้ามันบอกอะไรอะไรก็ให้ไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่พอใจรู้สึกมันมองอะไรแล้วมันไม่มีอะไรที่จะให้ใครเลยเงี้ย ความสุขที่เรามันไม่มีเลยความสุขของเราสักนิดเดียวก็ไม่มีจะให้ใครได้โยม นะ อะไรก็เหมือน เหมือนไอ้ปลาปลากระเป้านะตัวมันพองแต่เนื้อไม่มีกินไม่ได้โยม ฉะนั้นถึงว่า คนเราจะให้คนอื่นเนี่ยตัวเองจะต้องมีพลัง มีเยอะเลย มีทานมีศีลมีภาวนามีในตัวเองเยอะเลยก็ จะเหลือให้คนอื่นเยอะแต่ตัวเองไม่มีอะไรเลยทานก็ เสียสละอะไรไม่ได้ศีลก็ไม่ได้สมาธิก็ไม่ก็ใจก็พูดจิตทั้งวันเงี้ย จะไม่ได้อะไรเลย มันมันจะหายไปจากเรา ชาตินี้ก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ฉะนั้นเรียกว่าบุญเก่าทำมาดีทุกคนทำมาดีโยม แต่ทำไม่เหมือนกันจะมากน้อยอยู่ที่ตัวเรา บุญใหม่ที่ก็ดีแล้วในชาตินี้ทำได้ นะต้องทำให้ ให้ชำนาญและทำให้เป็นนิสัย เศรษฐีเขาบอกเลยนะพระพุทธเจ้าสอนเลยบอกถ้าจะให้จะกินข้าวมื้อใด จะกินข้าวครั้งใดเนี่ยคนแต่ก่อนก็ถือนะโยมนะจะกินข้าวครั้งใดเนี่ยเขาจะต้องหยิบเอา เอาข้าวเนี่ยให้แมวให้หมาให้กาให้ไก่หรือบางคนก็ใส่บาตรก่อนเขาถือประเพณีว่าคนให้ทานเนี่ยจะไม่อดไม่จนและจะมีลาภมาก เขาจะต้องก่อนจะกินเนี่ยจะต้องให้ก่อน ก่อนที่ตัวเองจะกินโบราณก็ถือแล้วตอนเช้าต้องใส่บาตรก่อนบางคนก็ใส่บาตรเสร็จแล้วพอจะกินข้าวก็ ให้ไก่ให้กาให้หมาให้มดให้แมวอะไรก็ได้จะต้องหยิบให้ และนั่นเรียกว่าทานบารมีแม้แต่มดตัวก็ต้องให้นะโยมนะ ต้องให้แต่ว่าจะไปให้มันกินตรงไหนเท่านั้นแหละถ้ากินที่นอนมันก็ขึ้นบ้านเราอย่างเงี้ยเขาก็ต้องให้ ให้มันถูกต้อง ก็เหมือนเศรษฐีหมดง่ามเลยนะเศรษฐีหมดง่ามมาโยมเคยฟังอะไรใช่ไหมฟังอะไรใช่ไหมเศรษฐีหมดง่ามอ่ะให้แค่มด ตัวเดียวยังเหลือกินเลยโยม ยังกรรมมันนั้นยังมา วิบากนั้นยังมาส่งผลให้ตัวเองมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่อดไม่จนเลย แค่แค่ให้ทานมดตัวเดียว ดังนั้นจึงว่า เราเราต้องมาเป็นผู้ให้โยมให้อภัย ความสุขที่จะเกิดขึ้นเนี่ยการให้ทานก็ถือว่าเป็นการเสียสละ สิ่งของให้แก่คนอื่นเขามีความสุข แต่การให้ใจตัวเองความสุขเนี่ยก็คือต้องให้อภัย ให้คนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมีความสุขเราอย่าโกรธเขาและอย่าให้เขาโกรธเรา แต่เขาโกรธเราไม่เป็นเราเราจะโกรธตอบถ้าเราให้ธรรมทานตรงนี้ได้นะอยู่คนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยจะรักเราจะไม่โกรธเรา นั่นเราเป็นความสุขแต่คนเราถ้าไม่คนที่อยู่ใกล้เราเป็นศัตรูกับเราคอยเบียดเบียนเราคอยถากถางเราคอยทำร้ายจิตใจเราคนนั้นไม่มีความสุขของความเป็นมนุษย์มนุษย์สมบัติไม่มีโยมเพราะอะไรเพราะให้กันไม่ได้ ถ้าให้ตรงนี้ไม่ได้จะหาบ้านไหนเป็นสุขได้โยม ไม่สุขก็เพราะว่า ให้อภัยกันไม่ได้ เขาพูดมาไงเราก็รับเราพูดไปเขาก็รับไอ้ดีเราไม่รับไอ้ที่ไม่ดีเรารับมันก็โกรธกันทุกวัน หงุดหงิดทุกวัน เลยวางเฉยไม่ได้แต่ถ้าคน ไม่รับคือเฉยเนี่ยให้อภัยไม่ถือสาหาความเพราะว่าคนเราเนี่ยตรงใจกันไม่ได้พูดตามใจตัวเองไม่ได้แล้วก็ไปพูดถูกใจคนอื่นไม่ได้ มีใจพูดมีปากพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องคิดก่อนพูดอย่างเงี้ย คิดก่อนพูดว่าเราจะเราจะพูดอย่างไรที่จะให้คนอื่นสบายใจ เมื่อคนอื่นพูดมาแล้วเราจะสบายใจหรือเราจะวางใจได้ถ้าเรามีธรรมทานนะธรรมทานอภัยทานอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอาตมาว่าคนนั้นจะมีใจสบาย ไม่ต้องไปหาความสุขบ้านใคร นอนที่บ้านก็เป็นสุขนั่งที่บ้านก็เป็นสุขกินที่บ้านก็เป็นสุขเพราะสุขมันอยู่ที่ใจที่ให้อภัยนั่นเองที่ให้อภัยกันไม่โกรธกันนั่นเองไม่โกรธกันเลยนะ โกรธกันไม่ได้จะโกรธแล้วมันมันไฟสุมขอน ต้องทำบุญให้ตรงนี้ให้เกิดบุญตรงนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่โยมที่พระเจ้าว่าไปถึงสวรรค์นิพพาน บางคนนี่ทำบุญมาเยอะเลยโยมพอได้จะตายแล้วหงุดหงิดพอได้จะตายแล้วหงุดหงิดเพราะขี้โกรธมักโกรธโกรธหงุดหงิดหงุดหงิดใครทำอะไรไม่ถูกใจจะตายจริงๆนะลูกหลานมาดูแลโมโหเขาทำไม่ถูกตัวเองก็ทำไม่ได้ทำไม่ถูก บางคนถมน้ำลายรถเขาเลยนะโมโหถ้าอย่างนี้เขาถือว่าเขาทำใจอภัยไม่ได้ ธรรมทานไม่ได้อภัยทานไม่ได้เมื่อทานตรงนี้ไม่เกิดขึ้นสวรรค์ปิดเลย นรกเปิดเลย ฉะนั้นเรื่องจิตใจเราจำเป็นจะต้องแสวงหาโยมแสวงหาให้ใจเราตรงนี้ให้เกิดขึ้น จึงต้องศึกษาธรรมะไงเพราะธรรมะนี่จะช่วยใจเราได้เยอะ ศึกษาในตัวเราเนี่ยมาหัดสิมาหัดเดินจงกรม เดินเป็นไหมล่ะ ยังไม่เป็น นั่งสมาธิเป็นไหมล่ะยังไม่เป็นหัดสิ ยืนเป็นไหมยืนให้เป็นพระได้ไหมยืนให้สงบยืนสงบยังไงเดินสงบเป็นยังไงนั่งสงบเป็นไงนอนสงบกินเราต้องมาฝึกเลยนะโยมนะ ความเป็นชาวพุทธเนี่ยโยมต้องฝึกกินด้วยนะ ทุกวันนี้เราไม่ได้ฝึกโยม ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราไม่ได้ฝึกการกิน กินที่เป็นพระกินที่สงบไงโยม เวลากินเนี่ยนะเขาต้องต้องมีสตินะกำหนดที่มือ เราจะกินกำหนดเป็นธาตุสี่ก่อนพิจารณาข้าวน้ำนี้เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แล้วพอมากินในร่างกายก็เป็นเหงื่อใคร เป็นอาการสามที่สอง ละลายลายกายไปก็ไปเป็นดินดินน้ำไฟลมพอพิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็กินกินก็กำหนดที่มือ ยกถ้าเป็นกรรมฐานก็ยกจับมือยกขึ้นมารู้เหยียดไปรู้ตักรู้คูเข้ามารู้ ถูกปากรู้อ้ารู้อมรู้นี่มีสตินะแล้วก็เคี้ยวก็รู้ ขยับขึ้นขยับลงก็รู้กลืนลงไปในลำคอก็รู้ พอถึงกระเพาะก็รู้คำที่หนึ่งคำที่สองปนก็รู้พิจารณาอาหารนี้ทุกคำกลืนเลยเรียกว่ากินเป็นโอสถ สติจะดีแต่ไม่ฟุ้งซ่านกินเขาไม่คุยกันนะ พระก็ไม่คุยต้องทำสติอย่างนี้ นี่ก็เรียกกินเป็นพระกินแบบมีสติ ต้องกำหนดเหยียดรู้คูรู้ถูกปากอ้าอมขยับขี้ขาตะกายเคี้ยว กลืนลงไปถึงกระเพาะแล้วก็ยังรู้ว่าอาหารถึงกระเพาะคำที่หนึ่งคำที่สองปนกันวันหนึ่งฉันกี่คำก็รู้เงี้ย อาหารที่แปรไปเป็นอะไรก็รู้ นี่คือเรากินมีสติ นั่งมีสติก็รู้ว่าเรานั่งสงบหรือไม่สงบ นั่งคิดอดีตหรืออนาคตดีใจหรือเสียใจสุขหรือทุกข์หรือเฉยเนี่ยนั่งรู้ตัวเองว่าสุขหรือเปล่าทุกข์หรือเปล่าเฉยหรือเปล่า ดีใจหรือเปล่าเสียใจหรือเปล่าทุกลมหายใจเนี่ยมีความสุขไหมถ้าทุกลมหายใจเรามีความสุขนี่ความสุขนี่ได้แล้ว ทุกลมหายใจเราสบายใจแล้ว เราไม่ต้องไปหาความสุขไหนนั่งก็เป็นสุขที่เดิน เดินกำหนดที่ขวาเท้าเหลือบตาแค่สองเมตรอย่างที่โยมมาเดินเช้าเย็นเนี่ย ยกขึ้น หนึ่งก้าวไปสองปลายเท้าลงสามต้นกดสี่เดินสี่จังหวะยกต้นหนึ่งก้าวไปสองปลายกดสามเท้าส้นกดสี่ ซ้ายยกหนึ่งก้าวไปสองปลายลงสาม เดินก็สี่จังหวะเดินไปเดินมาสำรวมไม่ให้จิตของเราไปคิดถึงใครเลย นี่เดินมีความสุขเรามาวัดต้องหัดโยมไม่หัดไม่เจอ พอเดินมีความสุขนั่งมีความสุขนอนก็นอนสีหไสยาสน์ มือเท้าดูลมหายใจยันหลับไป หรือถ้ายังไม่หลับก็ขยับตรงนี้ นอนจนดูว่าลมเราเนี่ยหายใจอย่างไรแม้แต่โกลนก็รู้ อ่าหายใจยังไงก็รู้ นอนดูลมหายใจยันหลับไปตื่นขึ้นมาดูลมหายใจ ถ้าคนเราถ้ามีอย่างนี้จะมีความสุขเดินก็มีความสุขนั่งก็มีความสุข นอนก็มีความสุขยืนก็มีความสุข ตอนนี้เมื่อเราจะเอามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินโยมต้องต้องฝึกนะโยมนะ ฝึกวิธียืนเดินนั่งนอนแบบพระพุทธเจ้าสอน ความสุขจึงจะได้มา